สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเปิดนะฮะ <laughs> มัวแต่ วุ่นอยู่กับรถ หมุนเงินไม่ทันฮะโดนรถเป็นหลายหมื่นเลยฮะซ่อมรถหมดหลายหมื่นเลย น่าจะราวๆเดือนสองเดือนนะน่าจะกลับมาเปิดปกตินะฮะ แต่ก็ เจียดงบมาได้หนึ่ง หนึ่งพันทองหนึ่งพันหนึ่งร้อยทองหรืออะไรเนี่ย ก็ ได้จุ่มหนึ่งฮะ จะลุ้นเนมาบิดเคลเลอร์ ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> รอลุ้นดูฮะ นี่ไปก่อนฮะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ เปิดจนจะหมดอยู่แล้ว ยังไม่ได้เลยโอ้โห เขาได้กันหมดแล้วเรายังไม่ได้เลย อันนี้ผมก็มีแล้วนะ ขาด ซีด็อปตัวเดียวเนี่ย โอ้ จบเลย เงี้ยขอซีด็อปแล้วกันนะ โอ้ยทำไมไม่ไอดีผู้ชายไม่ได้ โอ้ โอ้ย ถ้าเป็นซีด็อปนี่จะไม่ว่าอะไรนะเนี่ย ทำไมไม่เป็นซีด็อป เดี๋ยวค่อยมาเปิดให้อย่ามอง โอ้โหถ้าเป็นไอดีลูกชายนี่แจ่มเลยฮะไอดีลูกชายยังไม่มีเลยฮะ มาดินี่ผมอยากจะเติมให้ลูกชายมากเลยฮะ มันมาผิดช่วงนะ อืม มันมาผิดช่วงอะไรฮะ โอ้ย โอ้ โคตรเซ็งเลยฮะ จุ่มสุดท้าย ได้ จุ่มเดียวฮะ ได้ไม่ได้ก็จบแล้ว โอ้ย ถ้าได้ เซดอมนี่ผมยัง หนึ่ง สอง สาม ไป ใครวะ อยู่ โอ้โห จบแล้ว ไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไรฮะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอ้โห ยังห่างไกลความเจริญมากเลยฮะ อื้อหือ เอาวิตินเจ้าเนเวสมาอย่างดีสักฝ่าย สัตว์เอ้ย โอเคฮะ ไม่ได้ครับ แค่นี้แล้วฮะ บ๊ายบายครับทุกคน ใกล้จะภาคใหม่แล้วฮะ อีกวันสองวันคง ไม่รู้จะมีตังมาเปิดหรือเปล่า ซ่อมรถหมดไปเยอะมากเลย หลายหมื่นเลยผม โอ้ย หาเงินตัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวเลย โอเคครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะฮะ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ